สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้นะครับเรามีรถตู้เล็กมานำเสนอกันนะครับ ใครที่สอบถามกันเข้ามานะหารถตู้เล็กครับก็ลองดูคันนี้นะครับเราเจอก็รีบมานำเสนอกันเลยนะ เผื่อใครโชคดีก็ได้ไปนะครับ มาดูรายละเอียดคันนี้ครับคันนี้เป็น Daihatsu ครับ เอส แปดห้า วี นะครับ เครื่องเป็นตัวหัวฉีดครับหกร้อยหกสิบซีซีนะ ขับใช้ได้ครับประหยัดน้ำมันนะคันนี้อ่าเป็นสองระบบนะครับ เป็นน้ำมันกับ อ่า แอล พี จี นะครับลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับ รถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับสีบางๆครับมีริ้วรอยบ้างครับตามกาลเวลาครับ ล้อก็เป็นล้อแม็กขอบสิบนะครับขอบสิบนิ้วนะยางใหม่ๆใช้ได้นานครับช่วงล่างนี่ก็ เจ้าของบอกว่าเก็บมาใหม่หมดแล้วนะครับไม่มีเสียงดังนะครับวิ่งทางไกลได้สบายครับ แอร์เย็นครับแอร์มีนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เปิดนะครับยังไงก็ ลองไปเช็คดูอีกทีนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะทะเบียนก็เป็นทะเบียนแท้ครับภาษีปีหกสามครับเอกสารครบพร้อมโอนครับ นี่ ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างสวยนะ ลองไปดูครับรถตู้ช่วงนี้ก็หาค่อนข้างยากครับคันนี้เป็นป้ายเขียวนะครับ ส่วนรถคันนี้ก็ สามารถไปดูรถได้นะครับอยู่ตัวเมืองลพบุรีนะครับเจ้าของนี้สามารถ ขับส่งได้ทั่วประเทศไทยนะ ลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับราคาก็ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้า Daihatsu เอส แปดห้า วี นะครับใครกำลังมองหาอยู่นะ สภาพก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยนะครับดูจากภายนอกแล้วนะครับ ก็มีแต่ว่าถ้าบางคนอยากได้พื้นที่ใช้สอยด้านหลังครับก็ ลองเอาแก๊สออกนะครับนะมันก็จะดูสมบูรณ์มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถตู้เอาไว้ทำรถนอนนะเป็นรถสายแคมปิ้งครับก็ลองดูครับ กับราคา หนึ่งแสน กว่าบาทนี่ก็ ถือว่าสมน้ำสมเนื้ออยู่นะครับก็ ยังไงก็แนะนำครับให้ไปดูตัวจริงกันด้วยนะไปลองขับลองเทสดูก่อนครับเพื่อความสบายใจนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ช่องตาช่องทางการติดต่อก็มุมล่างขวามือนะครับตรงลูกศรนะคลิกเข้าไปครับก็จะมีลิ้งค์ผู้ขาย ไว้ให้นะครับมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นไว้ให้เรียบร้อยเลยครับเป็นลิ้งค์ทาง Facebook นะครับ ข้อความไปสอบถามก็ได้นะ นี่ ถือว่านานๆจะมีมาสักทีนะครับรถตู้แบบนี้นะครับก็ถือว่า ใครได้ไปก็ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับรถตู้นะรถเล็กอเนกประสงค์ขับขี่ง่ายคล่องตัวด้วยครับ พวกที่เป็นสายช่างนะ ขนอุปกรณ์ต่างๆนะครับพวกช่างแอร์ช่าง ปะยางเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้หรือว่า ส่งเสื้อผ้าครับรับตัดขนสัตว์เคลื่อนที่นะ ทำฟาร์มปศุสัตว์อะไรอย่างอะไรประมาณนี้ครับนะ มีสมาชิกเอาไว้ใช้งานแนวนี้เยอะเลยครับรถตู้นะสะดวกสบายด้วยครับไม่ต้องขนอุปกรณ์ขึ้นขึ้นลงๆนะครับแล้วก็กันน้ำด้วยนะก็ลองดูครับเผื่อจะถูกใจนะครับใครชอบรถ ตู้เล็กสไตล์แบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับ ราคานี่ถ้าเอาไปเทียบกับรถรถใหญ่นี่ก็ พอๆกันนะครับนะแต่อันนี้มันมันเป็นความชอบส่วน ส่วนบุคคลด้วยนะครับบางคนก็อยากจะได้รถแนวนี้นะครับก็ ลองไปตัดสินใจดูเองครับบางคนเอาไปเทียบกับรถปิกอัพ ก็ ราคามันก็จะ ประมาณนี้ครับถามว่ามันมันคุ้มไหมมัน อะไรมันคุ้มกว่ากันอันนี้มันก็ตอบยากนะครับแล้วแต่แล้วแต่ความชอบแหละครับ เหมือนคนซื้อรถมินิครับคันก็เล็กนะแต่ว่าราคาก็หลายล้านนะครับถ้าเทียบกับรถปิกอัพธรรมดานี่ก็ซื้อได้สัก สองสาม คันนะครับนะ <laughs> ก็ ก็ประมาณนี้ครับมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เป็นสไตล์นะครับอันนี้ มันบ่งบอกถึงสไตล์นะครับรถเคคาร์รถเล็กๆแบบนี้นะก็ ขับขี่ไปไหนใครๆก็มองนะครับนะไม่เชื่อลองดูแล้วกันนะครับผมใช้อยู่นี่มีแต่คน เข้ามาขอถ่ายรูปนะ ส่วนใหญ่ขับรถธรรมดาออกไปที่บ้านเนี่ย ก็เอาคนมองเฉยๆนะ แต่เอารถเล็กออกไปทีไรนี่ ตื่นตาตื่นใจทุกทีครับเอาเอาออกไปจ่ายตลาดนะครับสมาชิกที่ใช้อยู่ก็ คงจะรู้ดีนะครับกับการขับขี่รถเล็กๆแบบนี้ไปใช้งานนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ